สวัสดีครับนักศึกษาครับ วิชาสิ่งทอเบื้องต้นเนี่ย มันก็จะมีพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการผลิตผ้าทออยู่นะครับว่ามีวิธีการผลิตยังไงเดี๋ยววันนี้ ทาง อาจารย์จะได้นำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการผลิตผ้าทอมาให้พวกเราได้ทราบนะครับ ผ้าทอในระบบอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือ เป็นการนำเส้นด้าย ยืนและเส้นด้ายพุ่งเนี่ยมา สอดรัดกันนะครับซึ่งคำว่าด้ายยืนก็คือ เส้นด้ายที่ใช้ขึงเป็นแกนตามความยาวของผ้า ถ้าเป็นเส้นด้ายจากเส้นใยธรรมชาติ จะต้องมีการลงแป้งเป็นพิเศษเพื่อเพิ่มความเหนียว และทำให้เส้นด้ายเรียบเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการลงแป้งนะครับ ส่วนด้ายพุ่งก็คือ เส้นด้ายที่ใช้สานกับ เส้นด้ายยืนนะครับ ที่อยู่บน เครื่องทอผ้านะครับ หัวข้อ หลักการทอนะครับผ้าทอมีหลายชนิด ซึ่ง ก็ ขึ้นอยู่กับเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต แต่หลักการในเครื่องจักรต่างๆก็จะมีเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะ แยกประเภทของเครื่องทอให้ดูนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียก เครื่องทอว่า loom ครับ L W O M นะครับ loom ก็คือเครื่องทอผ้ากี่ทอผ้าเนี่ยเราก็จะเรียกรวมๆว่า loom นะครับ เส้นด้ายยืนภาษาอังกฤษก็เรียกว่า warp yarn เส้นด้ายพุ่งเรียกว่า weft yarn หรือ filling yarn นะครับ ทีนี้ ด้ายยืนที่อยู่บนเครื่องเครื่องทอเนี่ย จะต้องมีการเสียดสี ในระหว่างการทอ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ต้องการความแข็งแรง เพิ่มขึ้นเนี่ยด้ายยืนจะต้องถูกนำไป ลงกาวด้วยแป้งหรือลงกาวด้วยสารเคมีบางชนิด เพื่อทำให้เส้นด้ายแข็งแรงนะครับ และก็ จะทำให้การลงแป้งก็จะช่วยให้เส้นด้ายยืนเนี่ย มีการเรียงบน เครื่องทอได้อย่าง เป็นระเบียบและสม่ำเสมอไม่พันกันนะครับถ้าเราไม่ลงแป้งไม่ลงกาวเลยเส้นเส้นด้ายยืนมันก็จะมาพันกันได้ง่ายขึ้นนะครับ หลักการทอก็คือ เส้นด้ายยืนทั้งหมด ทุกเส้นจะถูกสอด ผ่าน ฟันหวีนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า reed นะครับสมัยโบราณเนี่ยฟันหวีเนี่ยจะทำจาก ก้านของใบกล้วยนะครับ แล้วมาตัดเป็นช่อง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  ให้มีขนาดเท่ากับความกว้างของผ้านะครับ แต่สมัย ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นทำมาจากโลหะนะครับ โลหะที่ไม่ไม่เป็นสนิมพวกสแตนเลสต่างๆเป็นซี่เล็กๆนะครับ แล้วก็ ฟันหวีเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ คุณภาพของผ้าว่าเราต้องการคุณภาพของผ้าเนี่ย เป็นผ้าหนาผ้าบางนะครับฟันฟันหวีของผ้าหนาก็จะอีกประเภทหนึ่งฟันหวีของผ้าบางก็จะอีกประเภทหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อร้อยผ่านฟันหวีแล้วเนี่ยก็จะมีการนำมาผ่านตะกอนะครับตะกอตะกอก็คือ ตัวที่ทำให้เกิดลายบนผ้านะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า harness นะครับซึ่งใช้แบ่ง เส้นด้ายยืนออกเป็นชุดๆเป็นหมู่ๆนะครับเพื่อจะทำให้เส้นด้ายพุ่งเนี่ยสามารถเข้าไปขัดกับด้ายยืนและเกิดลวดลาย นะครับและสุดท้ายในอุปกรณ์พื้นฐานของการทอผ้าก็คือกระสวยนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า shuttle กระสวยจะทำหน้าที่ บรรจุเส้นด้ายพุ่งนะครับ ส่งเส้นด้ายพุ่งจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งของเครื่องทอผ้าแล้วก็ทอกลับไปกลับมานะครับกระสวยก็จะวิ่งกลับไปกลับมานะครับอันนี้คือหลักการพื้นฐานคร่าวๆในการทอผ้านะครับอันนี้คือรูปร่างหน้าตา ของเส้นยืนเส้นพุ่งตะกอฟันหวีนะครับเราจะเราจะเห็นว่า เส้นยืนเนี่ยภาษาอังกฤษเรียก warp นะครับ reed หรือฟันหวีนะครับเห็นไหม แล้วก็ shuttle คือกระสวยนะครับ มีเส้น กระสวยก็จะนำเส้นพุ่งเนี่ยวิ่ง ลอดเส้นยืนที่ขัดกันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปจนเกิดเป็นผ้าเป็นผืนผ้าขึ้นมานะครับ ซึ่งการทำงานของเครื่องทอผ้าเนี่ย ก็จะประกอบด้วยสี่ขั้นตอนหลักพื้นฐานคือหนึ่งนะครับ จะต้อง ยกเส้นด้ายยืนขึ้นลงหรือ shading โดยใช้ตะกอเป็นตัวยกนะครับ สอง การสอดเส้นด้ายพุ่ง นะครับหรือ weft insertion ผ่านตะกอที่ถูกออกแบบไว้ แล้วก็สามขั้นตอนนี้คือการกระทบด้ายพุ่งให้แน่นด้วยฟันหวีนะครับ beating up นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า beating up แล้วก็สี่การม้วนเก็บผ้าที่ทอเสร็จ taking up นะครับก็คือเมื่อ เราทอผ้าไปได้กว้างได้ปริมาณหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมีการม้วนผ้าที่ทอไปแล้วนะครับ ในในม้วนม้วนบีมผ้านะครับแล้วก็ จะทอต่อไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะจบนี่คือหลักการทำงานพื้นฐาน ทั้งสี่ขั้นตอนของการทอผ้าครับ ซึ่งในการกำหนดคุณสมบัติของผ้าทอนั้นก็จะประกอบด้วย คุณสมบัติต่างๆนะครับ เช่นน้ำหนักของผ้านะก็จะวัดเป็น กรัมต่อตารางเมตร ผ้าหนาผ้าบางน้ำหนักก็จะไม่เท่ากัน ในความกว้างว่า ในความกว้างที่เท่ากันน้ำหนักก็จะไม่เท่ากันนะครับ หรือสองความถี่ของเส้นได้ยืนนะครับ มีความถี่หรือความห่างก็จะส่งผลให้ ผ้าหนาหรือผ้าบางนะครับเป็น กำหนดเป็นจำนวนเส้นได้ยืนต่อต่อหนึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วก็สามความถี่ของเส้นได้พุ่ง นะครับก็จะส่งผลต่อความหนาบางของผ้าเหมือนกันโดยจะโดยจะกำหนดเป็นจำนวนเส้นได้พุ่งต่อหนึ่งเซนติเมตรนะครับแล้วก็ข้อที่สี่คือความหนาแน่นของเส้นด้ายเนี่ยก็คือเป็นจุดของเส้นด้ายยืนและเส้นด้ายพุ่งเนี่ยเข้าไปขัดกันนะครับ ก็ ผ้าที่ต้องการความแข็งแรงมากๆเนี่ยในในทิศทางการขัดกันเนี่ยก็จะถูกถูก ออกแบบให้ ให้ให้มีการขัดกันที่ แน่นขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าผ้าบางเบา แบบต้องการนิ่มๆเบาๆเนี่ยการขัดกัน ความหนาแน่นของเส้นด้ายก็ไม่ต้อง ขัดกัน แน่น แค่เอามาขัดกันหลวมๆก็จะทำให้ผ้าเนี่ยเป็นเป็นลักษณะเหมือน เหมือนผ้าคลุมไหล่ที่เบาๆบางเบาอย่างเงี้ยนะครับ ห้าความหนาของผ้าเนี่ยจะมีการวัดเป็นมิลลิเมตรนะครับ หกลายทอนะครับ ก็จะ มีพื้นฐานเลยคือลายขัดเนี่ยพื้นฐานทั่วไปนะครับถ้าจะทำให้เกิดลายขึ้นก็จะเป็นลายสองลายทวินลายซาติน หรือเป็นผ้าลายอะไรก็ได้ที่เราเรียกลายแจ็คการ์ดครับ เจ็ดคือขนาดของเส้นด้ายยืนหรือเส้นด้ายพุ่งเนี่ยคือขนาดของเส้นด้ายเนี่ยเราก็จะวัดกันเป็น ดีเนียเป็นเทคนะครับน้ำหนักต่อความยาวนะครับเป็นน้ำหนักต่อความยาวแปดก็คือชนิดของเส้นด้ายยืนและด้ายพุ่ง จะเป็นเส้นใย ธรรมชาติล้วนหรือเส้นใยสังเคราะห์ล้วนก็ได้หรือยืนจะเป็นเส้นใยธรรมชาติพุ่งเป็นเส้นใยสังเคราะห์ก็ได้ หรือจะเป็นเส้นใย ทั้งด้ายยืนและด้ายพุ่งเป็นเส้นใยเอามาผสมกันได้หมดนะครับเมื่อแต่ขอให้ทอได้แค่นั้นเองนะครับ เก้าความหนาความกว้างความของหน้าผ้าเนี่ย ก็ปัจจุบันก็จะวัดเป็น มีทั้งเป็นนิ้วเป็นเซน เป็นหรือ เป็นเมตรนะครับอย่างผ้าถ้าเป็นผ้าทอ ทางสุรินทร์เราเนี่ยโดยมากแล้วก็จะหน้ากว้างหนึ่งเมตรเป็นต้นนะครับแต่ถ้าเป็นผ้าที่ใช้ทอจากเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยหน้าหน้ากว้างก็อาจจะเป็นวัดกันเป็นนิ้วเป็นหลานะครับ ทีนี้เรามาดู ในส่วนของด้ายพุ่งบ้างนะครับว่า เราสามารถสอดด้ายพุ่งนี่ได้กี่แบบซึ่งโดยหลักๆพื้นฐานในระบบอุตสาหกรรมก็จะแบ่งออกได้เป็นห้าแบบ โดยแบบที่หนึ่งเนี่ยก็จะสอดด้ายพุ่งด้วยกระสวยนะครับหรือ ภาษาอังกฤษ shuttle insertion นะครับ โดย เส้นด้ายพุ่งหรือหลอดด้ายพุ่งจะ นำไปกรอและบรรจุอยู่ในกระสวย นะครับ เมื่อ กระสวยเคลื่อนที่ไปมานะครับก็จะทำให้ เกิดการขัดกันระหว่าง ด้ายพุ่งกับด้ายยืนเกิดเป็นผ้าขึ้นมานะครับ ซึ่งระบบนี้ระบบการใช้กระสวยนี่เป็นระบบ เป็นยุคยุคแรกๆเลยของเครื่องทอนะครับเป็นระบบเก่าดั้งเดิมเลยนะครับ มีข้อเสียก็คือมันทอได้ช้ามากนะครับ ใช้พลังงานเยอะมีเสียงดังนะครับ แต่ก็มีเป็นเครื่อง เครื่องที่ ทำได้ง่ายผลิตได้ง่ายใช้งานง่ายนะครับ โดยโดย ลักษณะการทอเนี่ย สามารถ ทอได้เส้นด้ายพุ่งเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเส้นต่อนาทีเท่านั้นนะครับซึ่งก็เป็นววิธีการทอแบบดั้งเดิมนะครับ ลักษณะหน้าตาของเครื่องทอกระสวยแบบดั้งเดิมก็จะเป็นอย่างที่เห็นคือ มี shuttle หรือกระสวยเนี่ยวิ่งพาเส้นยืนวิ่งไอ้พาเส้นพุ่งวิ่งไปวิ่งมานะครับ เครื่องทอก็เป็นเครื่อง เหมือนเครื่องเก่าๆโบราณนะครับทอได้ช้ามากนะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังมีใช้อยู่นะครับเพราะว่า บางครั้งผ้าบางชนิดอาจจะต้องใช้ เครื่องทอแบบกระสวย ในการทอเหมือนกันครับ